เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมชริน วงศ์พันธ์เที่ยงผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขตเลือกตั้งที่2ครับ อำเภอนครหลวงอำเภอบางปะหัน อำเภอมหาราชอำเภอบ้านแพรกและอำเภอท่าเรือพรรคก้าวไกล ผมขออภิปรายสนับสนุนญัตติเรื่องน้ำประปาและน้ำบาดาลของเพื่อนสสที่นำเสนอ เข้าสู่ที่ประชุมสภาในวันนี้ เพราะเป็นปัญหาจำเป็น ที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพื่อประชาชนครับ ท่านประธานครับ ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมทั้งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ้านผม มีแม่น้ำผ่านหลายสายเช่นแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลพบุรีและแม่น้ำน้อย ตลอดจนมีลำคลองมากมายทั้งคลองธรรมชาติ คลองชลประทานเป็นใยแมงมุมทั่วทั้งจังหวัด น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำ ใช่ครับ อยุธยาบ้านผมไม่ขาดแคลนน้ำ มีหนำซ้ำยังท่วมทุกปีท่วมมากท่วมน้อยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปีครับแต่ปีนี้โชคดี น้อยหน่อยครับ แต่ท่านประธานครับน้ำที่มีอยู่นั้นไม่สามารถใช้ดื่มกินอุปโภคบริโภคได้เหมือนสมัยก่อนเพราะปนเปื้อนไปด้วยสารพิษโลหะหนักยาปราบศัตรูพืช ไม่ได้ใสสะอาดเหมือนเก่า แม้กระทั่งน้ำฝนยังมีสารปนเปื้อนใช้ดื่มกินไม่ได้ น้ำคือต้นทุนของทุกอย่างน้ำที่ดีคุณภาพชีวิตก็จะดี น้ำคือชีวิตคนเราขาดน้ำไม่ได้ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตใช้ปรุงอาหารดื่มกินซักล้างแม้กระทั่งชักโครกก็ต้องใช้น้ำผมคงไม่พูดเรื่องน้ำที่ใช้เพื่อการเกษตรเหมือนจังหวัดอื่นๆ แต่ผมขอพูดถึงน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคดำรงชีวิตของประชาชนเป็นหลัก พระนครศรีอยุธยามีการประปาส่วนภูมิภาคให้บริการ แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัด การประปาส่วนภูมิภาค ไม่ให้บริการไม่ทั่วถึง ในปี 2566 การประปาส่วนภูมิภาคให้บริการ กับผู้ใช้น้ำเพียง 81,514 ราย ทั้งๆที่จำนวนที่อยู่อาศัยของประชาชนมีถึง 354,861 ครัวเรือน และส่วนใหญ่ ที่ใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคก็คือ โรงงานนิคมอุตสาหกรรมและสวนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จำนวน 5 แห่งคือนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนิคมอุตสาหกรรมนครหลวงสวนอุตสาหกรรมโรจนะ เขตอุตสาหกรรมแฟคทอรี่แลนด์รวมไปถึงเขตชุมชนใหญ่ๆและบ้านจัดสรรที่การประปาส่วนภูมิภาคทำกำไรได้เท่านั้นปล่อยให้ประชาชนส่วนใหญ่ต้องใช้ประปาหมู่บ้านที่เทศบาลหรืออบต.จะทำขึ้นตามมีตามเกิด คุณภาพน้ำไม่ต้องพูดถึงครับ บางแห่งขุ่นข้นมีกลิ่นจะแปรงฟันซักผ้าลาดห้องน้ำก็ยังไม่ได้นี่คือความทุกข์ของประชาชนชาวพระนครศรีอยุธยาครับท่านประธาน ประปาหมู่บ้านหรือประปาชุมชนที่เทศบาลหรืออบต.จัดทำและให้บริการกับประชาชนมี2ลักษณะด้วยกันคือ 1. ประปาที่ทำจากน้ำบนผิวดินคือเอาน้ำดิบจากแม่น้ำลำคลองมาผ่านกรรมวิธีละลายสารส้มให้ตกตะกอนผึ่งแดดผ่านการกรองด้วยหินกรวดทรายและบางที่ดีหน่อยอาจจะมีคลอรีนฆ่าเชื้อโรคบ้างแล้วส่งผ่านตามท่อไปยังชุมชนแต่อย่าลืมนะครับท่านประธาน ตอนนี้อยุธยาบ้านผมเป็นแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมอาจจะมีสารเคมีหรือสารอันตรายเจือปนอยู่ในน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแม่น้ำป่าสักซึ่งมีท่าเรือขนถ่ายถ่านหินปุ๋ยเคมีปูนซีเมนต์แป้งมันสำปะหลังซึ่งปล่อยให้มีการใช้น้ำฉีดล้างรั่วไหลลงสู่แม่น้ำตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืน ไม่มีใครใช้ประกอบอาหารหรือดื่มกินได้ เพียงใช้ได้ในการซักล้างอาบชำระร่างกายเท่านั้น บางครั้งโชคร้ายระบบกรองน้ำมีปัญหาขาดสารส้ม ก็ปล่อยน้ำที่ผ่านไม่ผ่านกระบวนการส่งให้ประชาชนโดยตรงสกปรกไม่สะอาดเหมือนน้ำประปาในกรุงเทพมหานคร อย่างที่สองครับ เทศบาลและอบต.ส่วนใหญ่ ที่ไม่ได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำจำเป็นต้องใช้ การขุดเจาะน้ำบาดาลซึ่งเกือบทุกแห่งอายุของบ่อเกิน 20-30 ปีขึ้นไป สูบน้ำ ส่งขึ้นแท้งแล้วปล่อยลงท่อส่งให้บ้านเรือนประชาชนใช้โดยตรงโดยไม่มีการตรวจคุณภาพน้ำหรือผ่านการกรอง บางครั้งเปิดก๊อกน้ำออกมาน้ำดำเป็นโคลน ซึ่งพบเห็นอยู่บ่อยครั้งและอีกประการหนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ในเขตพื้นที่วิกฤตการณ์น้ำบาดาลมีมาตรการเข้มงวดกับการใช้น้ำบาดาลนอกจากจะเสียค่าใช้น้ำแล้วยังต้องมีค่าอนุรักษ์น้ำบาดาลอีกทำให้น้ำแพง และถ้าหากชำระเกินกำหนดก็ถูกปรับอีกมากถึง2เท่าทำให้ผู้ที่จะขุดเจาะน้ำบาดาลใช้เองไม่กล้าขุดเจาะหันมาใช้น้ำประปาหมู่บ้านแทนทำให้ยิ่งขาดแคลนน้ำทางเทศบาลหรืออบต.ก็ไม่มีงบประมาณขยายหรือปรับปรุงคุณภาพน้ำนับเป็นความทุกข์ทับทวีคูณท่านประธานครับนี่คือความทุกข์ของประชาชนที่รอการแก้ไขอย่างเร่งด่วนจึงขอสนับสนุนญัตติเพื่อให้หน่วยงานบริหารทรัพยากรน้ำนำไปแก้ไขพิจารณาจัดสรรงบประมาณ ในการขุดเจาะน้ำบาดาลให้มีคุณภาพไม่ใช่ขุดตื้นๆไม่ถึงชั้นน้ำบาดาลที่สะอาดเหมือนที่ผ่านมาและช่วยพัฒนาและปรับปรุงผลิตน้ำประปาหมู่บ้านทั้งที่ใช้น้ำผิวดินหรือน้ำบาดาลให้มีคุณภาพดื่มได้เหมือนที่เทศบาลตำบลอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดได้ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วหรือให้การประปาส่วนภูมิภาคขยายเขตบริการให้ทั่วถึงและครอบคลุมทั่วประเทศเหมือนการประปานครหลวงที่ให้บริการในกรุงเทพมหานคร นี่ขนาดอยุธยาเป็นเมืองหลวงเหมือนกันยังย่ำแย่ขนาดนี้และจังหวัดอื่นๆจะไม่เลวร้ายไปกว่านี้หรือครับท่านประธานครับขอบคุณครับ